สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ สามสิบสี่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งธรรมดาไม้ขนุนทองสามสาย สำหรับรุ่นนี้จะเป็นทรงหยดน้ำตูดกลมนะครับ สำหรับด้านหัวนะครับจะเป็นรูปทรงหัวใจนะครับ หัวใจน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เก๋ไก๋เลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไป อำเภอบางแพนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเป็น คุณผู้หญิงนะครับ ออยากจะฝึกเล่นพิณนะครับ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็มัดจำสั่งทำเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผม เป็นไม้ขนุนทองล้วนนะครับไม้ขนุนทองล้วน ด้านข้างก็จะคาดลายคาดลาย ไม้พยุงนะครับ สวยงามโดดเด่นนะครับ ให้ดูทุกสัดส่วนนะครับ จะให้ดู action นะครับ action สายต่ำมากเลยนะครับ จะให้ดูทุกตัวครับก็คือเป็น เป็นจุดเด่นของของงานค่ายผมนะครับ action ต่ำเล่นง่ายสบายมือนะครับ เห็น pick ไหมครับที่ผมสอดเข้าไปนะครับ pick จะบางมากนะครับบางบางกว่าเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาท รุ่นเล็กนะครับ เล่นง่ายสบายมือนะครับไม่เจ็บมือ สำหรับพิณค่ายของผมนะครับ ทีนี้นะครับผมจะให้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเสร็จแล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับโอเคครับ ผ่านไปนะครับ เสียงก้องกังวานนุ่มนวลนะครับ สไตล์พิณโบราณนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตอบโจทย์โจทย์การเล่นเป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เล่นง่ายสบายมือนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเพิ่งเปิดคลิปเข้ามาเจอนะครับ สนใจนะครับอยากจะสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มานะครับ ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ที่หัวข้อ ของเรื่องนะครับ หัวข้อเรื่อง ของคลิปนี้นะครับก็ไปเปิดดูได้นะครับแอดไลน์เข้ามา พูดคุยสอบถามนะครับ จะให้ดูสเปครอบสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ สวยงามเสียงดีนะครับน้ำหนักเบาสำหรับไม้ขนุนทองนะครับ พกพาสะดวกนะครับเล่นนอกสถานที่ ได้ทุกที่นะครับ โอเคครับครบทุกสัดส่วนแล้วก็ ท้ายนี้นะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้รับรับชมคลิปใหม่ๆนะครับจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ